หมวกสีนี้ครับขาดไม่ได้เลยครับ แต่บางคนนะก็อาจจะบอกว่าแม่ใครชอบคิดชอบคุยชอบพูดแบบนี้มันเหมือนอะไรนะครับแบบมันมาขัดขากันหรือเปล่ามันขวางคลองกันหรือเปล่าเนี่ยอีกในแง่มุมหนึ่งนะหรือให้เราได้รีเฟรมมีแผนสำรองครับให้ระแวดระวังครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหาจุดอ่อนฮะเพื่อช่วยตัดสินใจว่าจะดำเนินการต่อหรือทิ้งมันไปครับ เพื่อนๆเคยคิดอะไรไม่ออกหรือเมื่อประชุมจบแล้วก็ยังหาทางออกไม่ได้ เราเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้ไหมครับในวันนี้ครับแก้วจะชวนเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันครับว่าถ้าหากเราใช้ในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ครับที่เรียกว่า critical thinking ครับสำหรับการแก้ไขปัญหาด้วยหมวก6ใบ เราจะมีวิธีการอย่างไรครับเพื่อทำให้การประชุมครับมีความราบรื่นและเราก็ได้ทางออกดีๆบนพื้นฐานความคิดที่หลากหลายบนความแตกต่างของคนเราในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องหมวก 6 ใบครับเอ็ดเวิร์ด ดีโบโนครับได้พูดถึง Six Thinking Hats ครับว่า ถ้าหากในแต่ละคนครับได้สวมหมวกครับแต่ละสีซึ่งมีทั้งหมด6สี ซึ่งแต่ละสีนั้นก็จะมีบทบาทครับในการที่จะมีแนวคิดครับในการที่พูดในวงประชุมหรือที่เราจะมาปรึกษาหารือใดๆกันก็ตามนั้นด้วย critical thinking หมวกแต่ละสีมีโรหรือบทบาทอย่างไรครับหมวกใบแรกครับที่แก้วอยากจะมา เล่าให้ฟังครับหมวกใบนี้ครับเรียกได้ว่าหมวกขาวฮะก็คือเป็นข้อเท็จจริงหรือว่าแฟกต์เนาะต่างๆครับซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นตัวเลขครับหรือว่าข้อมูลที่เราจะไม่นำความคิดเห็นเนี่ยนะครับส่วนตัวมาปะปนครับเพราะฉะนั้นโรครับของคนที่มาสวมหมวกขาวเนี่ยนะครับก็จะต้องนึกถึงข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงครับตัวอย่างเช่น ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้พลาสติกในโรงเรียนเนี่ยนะฮะมีอะไรบ้างเนี่ยคนหมวกขาวครับก็จะมีข้อมูลต่างๆเนาะเกี่ยวกับการใช้พลาสติกเลยว่ามีพลาสติกชนิดไหนปริมาณต่อวันเนี่ยนะครับมีกี่ตันนะที่มาทิ้งกันเอาไว้เนี่ยนะครับกลายเป็นขยะต่างๆสถิติการใช้ต่อวันมันเป็นยังไงหมวกขาวครับก็จะนำเสนอครับข้อมูลที่เป็นแฟกต์หรือข้อเท็จจริงครับต่อมาครับหมวกแดงครับคราวนี้สีแดงแรงฤทธิ์จริงๆเลยนะก็เพราะว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกครับแม่มันมีสัญชาตญาณหรือลางสังหรณ์อะไรบางอย่างนะ ประโยคขึ้นต้นเนี่ยนะครับของคนหมวกแดงเนี่ยนะครับก็จะมาทรงประมาณว่าเฮ้ยพี่มีสัญชาตญาณหรือพี่สังหรณ์ว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประโยคครับที่หมวกแดงครับใครสวมบทบาทหรือโรแดงเนี่ยนะครับก็จะพูดถึงความรู้สึกครับที่ว่าเกิด intuition นะฮะตัวอย่างเช่นความรู้สึกนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับปัญหาการใช้พลาสติกในโรงเรียนหมวกแดงก็จะมีแบบ emotion หรือความรู้สึกบอกเลยครับว่าเขารู้สึกอย่างไงหรือเขาเห็นว่าวิธีนั้นเนี่ย work ไม่ work อย่างไรเห็นไหมครับว่าหมวกแดงกับหมวกขาวในเรื่องของการพูดคุยในรูปของประโยคนั้นหรือว่าในเรื่องของการคิดเนี่ยนะครับอีกคนนึงใช้ fact อีกคนนึงใช้ emotion ครับก็คือขาวกับแดงแตกต่างกันแล้วนะต่อมา หมวกสีนี้ครับขาดไม่ได้เลยครับแต่บางคนนะก็อาจจะบอกว่าแม่ใครชอบคิดชอบคุยชอบพูดแบบนี้มันเหมือนอะไรนะครับแบบมันมาขัดขากันหรือเปล่ามันขวางคลองกันหรือเปล่าเนี่ย เพราะหมวกดำครับเราเรียกว่าเป็นหมวกคิดที่มีเหตุผลในการวิพากษ์วิจารณ์ครับมิฉะนั้นแล้วบางทีเราเคยเจอไหมเวลาประชุมกันเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าพอใครคิดอะไรออกเนี่ยนะครับก็เฮละโลกันตามน้ำกันไปเลยหมวกดำครับเขาจะมาเรียกได้ว่าคอยเตือนสติครับเขาอาจจะมองอีกในแง่มุมหนึ่งนะหรือให้เราได้ reframe มีแผนสำรองครับให้ระแวดระวังครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหาจุดอ่อนฮะเพื่อช่วยตัดสินใจว่าจะดำเนินการต่อหรือทิ้งมันไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอาจจะ ชวนในวงประชุมได้คุยกันว่าเอ๊ะ ถ้าหากเราจะ ทำเรื่องของการลดการใช้พลาสติกในโรงเรียนมันจะมีอุปสรรคอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นหมวกดำครับเขาจะมาคอยช่วยคิดถึงจุดอ่อนคิดถึงปัญหาหรือว่ามีแผนสำรองอะไรไหมหรือมันมีอุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ยอย่างตัวอย่างสถานการณ์คือลดการใช้พลาสติกในโรงเรียนเอ๊ะมันจะมีอุปสรรคใดไหมที่มันจะอาจจะเกิดขึ้นได้นี่แหละครับคือความสำคัญของคนที่มีบทบาทสวมหมวกดำครับต่อมาฮะต้องเรียกได้ว่าอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์ครับมองอะไรใครเสนออะไรนะก็เป็น benefit ครับหรือเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นครับหมวกนี้ครับก็คือหมวกเหลืองครับชาวหมวกเหลืองครับถ้าใครได้สวมนะบทบาทของเขาในวงประชุมครับก็จะมาแนว positive thinking ครับตัวอย่างเช่นไม่ว่าใครเสนอวิธีการใดในการลดพลาสติกในโรงเรียนนะเขาก็จะมองเห็นข้อดีหมดแล้วครับ คนนั้นเสนอคนนี้เสนอครับหมวกเหลืองนะก็ต้องมองว่าอ๋อ มันเป็นข้อดีมันเป็น benefit จ้องจับถูกเอาว่าอย่างนั้นเถอะเพราะฉะนั้นใครสวมหมวกเหลืองครับก็จะมีบทบาทเป็นในการคิดเชิงบวกครับหรือ positive thinking ครับต่อมาครับมาพวก think out of box ครับเรียกได้ว่า creative thinking หรือคิดสร้างสรรค์เลยครับกลุ่มคนที่มีบทบาทสวมหมวกสีเขียวครับเขาเรียกว่า creativity ครับมีความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ครับคิดนอกกรอบครับเขาจะมีแนวคิดใหม่ๆนะถ้าหากเราใช้สถานการณ์ครับการใช้ พลาสติกในโรงเรียนให้น้อยลงเนี่ยนะครับหมวกเขียวเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการอะไรต่างๆนะที่มันเป็นแนวคิดใหม่ๆครับเพราะฉะนั้นคนที่ สวมหมวกเขียวเนี่ยนะเขาอาจจะนำเรื่องของนวัตกรรมครับอาจจะมีแอปพลิเคชันอะไรไหมถ้าหากใคร ลดการใช้พลาสติกนะก็จะใช้คู่กับแอปพลิเคชันหรืออาจจะมีตู้อะไรบางอย่างเอาไว้บีบอัดขวดน้ำขวดพลาสติกอะไรต่างๆหรือแบบเฮ้ยไม่มีถังขยะมันซะเลยดีกว่าใครจะทิ้งขยะพลาสติกอะไรนะก็ต้องไปที่โรงคัดแยกขยะที่มีจุดเดียวในโรงเรียนอย่างเงี้ยเป็นต้นเพื่อลดการใช้พลาสติกครับเพราะฉะนั้น Think out of box ครับเป็นบทบาทที่สำคัญเลยเรียกได้ว่าสร้างสรรค์นอกกรอบต้องยอมเขาแหละพวกหมวกเขียวครับจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับถ้าหากเรามีสถานการณ์เดียวกันนะก็คือการลดพลาสติกในโรงเรียนครับถ้าหากหมวกเขียวได้พูดถึงแล้วว่าเขาอยากจะเอาเรื่องของการลดพลาสติกนะก็คือ ให้มีจุดทิ้งจุดเดียวในโรงเรียนเลยคือบริเวณโรงคัดแยกขยะของโรงเรียนแบบนี้ เราก็จะเห็นได้ว่าหมวกเหลืองฮะเขาก็จะมองถึงข้อดีใช่ไหมเนาะการที่ไม่มีถังขยะเลยแล้วมีที่ทิ้งที่เดียวอยู่ที่โรงคัดแยกขยะของโรงเรียนจะได้แยกพลาสติกได้ง่ายๆมันมีดีอะไรหมวกเหลืองเขาก็จะแบบโอ้โห positive thinking แต่หมวกดำครับเขาก็จะหาจุดอ่อนครับหรือเป็นจุดบกพร่องเนาะแง่มุมหนึ่งครับทำให้พวกเราได้ฉุกคิดนะว่า สมมุตินะฮะหมวกดำอาจจะมองว่ามีถังขยะจุดเดียวเนี่ยนะครับมันก็ดีนะแต่มันอาจจะเกิดว่า พอไม่มีถังขยะก็ไม่ทิ้งลงถังมันซะเลยหายากเหลือเกินมันก็ไม่อำนวยความสะดวกกับนักเรียนอีก บางทีคนในวงก็จะได้ฉุกคิดได้จากหมวกสีดำใช่ไหมครับแต่หมวกขาวครับเขาก็ต้องเอาข้อเท็จจริงเอาแฟกต์ครับมายืนยันข้อมูลตัวเลขสถิติหรือว่าอ้างอิงนะว่าโรงเรียนใดบ้างเคยใช้วิธีนี้มาแล้วแล้วมันประสบความสำเร็จไหมกับการที่ไม่มีถังขยะในโรงเรียนเลยมีจุดทิ้งจุดเดียวหรือว่าข้อมูลขยะข้อมูลการที่ผู้เรียนครับจะนำขยะประเภทนี้ไปทิ้งนะฮะมีโอกาสบ้างน้อยแค่ไหนก็ต้องเอาแฟกต์เอาข้อเท็จจริงที่ต้องอาศัยหมวกขาวนะฮะมาพูดคุยกัน ส่วนหมวกแดงเนี่ยนะครับก็อาจจะแบบเฮ้ยมันลางสังหรณ์มันบอกเลยนิสัยคนไทยมันคงจะยากนะพี่คิดว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับคนไทย มันมีเซนส์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มหมวกแดงเขาจะเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึก แต่หมวกสีน้ำเงินครับ ที่ครูแก้วปิดท้ายกันในวันนี้ก็คือว่า เป็นหมวกที่เรียกว่าท่านประธานที่เคารพครับเพราะว่าหมวกน้ำเงินครับเมื่อสวมแล้วบทบาทของเขาครับก็เสมือนเป็นการ ช่วยคิดตัดสินใจครับหาแนวทางแก้ไขหรือกระบวนการทำงานครับเหมือนกับเป็นประธานในการประชุมครับแล้วก็หมวกน้ำเงินเนี่ยจะคิดอะไรที่เป็น systematic thinking เนาะเป็นระบบครับเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆแต่ละสีเขาคุยกันเนี่ยนะครับหมวกน้ำเงินก็จะเป็นประธานในการประชุมด้วยแล้วก็คอย recap ต่างๆคอยสรุปข้อมูลนะครับและสะท้อนครับกลับเข้าไปในวงเพื่อค่อยๆ shape ในการ meeting ในการประชุมครับให้มันได้ผลลัพธ์หรือ solution ที่เป็นทางออกของทีมของพวกเราครับจากตรงนี้ครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าในแต่ละ role หรือบทบาทของหมวกทั้ง6ใบครับถ้าหากเรานำมาประยุกต์ใช้ในการประชุม meeting ต่างๆครับหรือการที่เราจะให้ผู้เรียนของเรานะฮะได้คิดโครงงานหรือโครงการต่างๆนะอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับที่ครูแก้วได้พูดถึงในเรื่องของการใช้โครงงานเป็นฐานในการที่ให้ผู้เรียนได้ระดมสมองครับพูดคุยกันเราอาจจะเตรียมหมวกเอาไว้6ใบเลยก็ได้นะเราให้เด็กแต่ละคนสวมหมวกแต่ละสีครับหรือว่าใช้ในเชิงสัญลักษณ์ต่างๆว่าแต่ละคนควรที่จะอยู่ในบทบาทหรือโลไหน เราก็จะได้ให้ผู้เรียนครับได้ใช้ความคิดของตัวเองครับในการหาทางออกจากสิ่งที่เขาได้คุยกันครับ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ครับหมวกแดงครับเราก็จะเห็นว่าเขาจะพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกสัญชาตญาณและลางสังหรณ์หมวกขาวครับแฟกต์ข้อมูลข้อเท็จจริงหมวกดำครับเป็นพวกหาจุดอ่อนความเสี่ยงวิพากษ์วิจารณ์ครับหมวกเหลืองคิดบวก positive thinking หาคุณค่าข้อดีต่างๆครับหมวกเขียวครับคิดสร้างสรรค์คิดนอกกรอบครับและน้ำเงินครับคิดอย่างเป็นระบบสรุปผลแล้วก็นำการประชุมครับและนี่ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าการคิดแบบหมวก6ใบครับในครั้งนี้ครับครูแก้วก็เชื่อว่าการได้ทดลองใช้หมวก6ใบในการหาทางออกครับในวงประชุมหรือระดมสมองก็จะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆครับได้ทางออกและวิธีการที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับ และใน ครั้งต่อไปครับแก้วก็จะชวนเพื่อนๆครับมาพูดคุยกันครับว่าแล้วเราจะมีวิธีการ feedback อย่างไรครับเพื่อให้คนก็สำราญงานก็สำเร็จและยังเป็นการเรียนรู้ด้วยในครั้งหน้าห้ามพลาดครับในเรื่องของเทคนิคและวิธีการให้ feedback ครับ